ดิฉันรังสีมาจุนยานนท์จากช่องเล่าเรื่องผิวนะคะ ช่องเล่าเรื่องผิวของเราเนี่ยมีผลิตภัณฑ์อยู่2แบรนด์ก็คือแบรนด์ Nature by รังสีมาและ Nature Personal นะคะ วันนี้ skincare routine ของเราเป็นใครเอ่ย อายุ 35 ปี ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ 39ไหม
39ค่ะ
39 นะคะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งข้อมูลใหม่ข้อมูลใหม่ <laughs> อายุ 39 ปีค่ะ อายุ 39 ปี อาชีพคุณครูนะคะ สวัสดีคุณครูนะคะ อาชีพคุณครู มีผิวมันนะคะ ผิวมันและลอกเป็นบางครั้ง มีผิวมันและลอก อันนี้จะขัดแย้งกันนิดนึงเนาะ มันแล้วก็ลอกด้วย มีผิวมันและลอกเป็นบางครั้งนะคะ สีผิวไม่สม่ำเสมอ รอยดำสิวข้างแก้ม มีฝ้ากระจางๆ เคยใช้ครีมกระแสมาก่อน คุณครูไปใช้ครีมกระแสด้วยนะคะ routine ที่ใช้นะคะ skincare routine ที่ใช้ประมาณ 6 ขั้นตอน 1 นะคะ ใช้สบู่ใยไหม เช้าเย็น เราไม่ได้บอกยี่ห้อนะคะ เราบอกประมาณเขาบอกประมาณว่าเป็นประเภทใยไหมซึ่งมีหลายยี่ห้อ แล้วก็ทากันแดดเป็นประจำนะคะมาสก์หน้า 4 ครั้ง โอ้โหคุณครูว่างจัง มาสก์หน้า 4 ครั้งต่ออาทิตย์ มาสก์หน้านี่มาสก์ตอนไหนเอ่ย มันจะมีมาสก์ตอนก่อนล้างหน้ากับมาสก์ตอนนอนนะคะ ระหว่างวันใช้สเปรย์น้ำแร่และใช้ทิชชู่ซับตอนอยู่ในห้องพักครูใช่ไหมคะ ใช้สเปรย์น้ำแร่และทิชชู่ซับเพราะว่าหน้ามันเนาะ ขัดหน้า1ครั้งต่ออาทิตย์นะคะ ขัดหน้าต่างหากไม่รวมมาสก์หน้านะคะบำรุง 1-2 ตัว มีการทา oil ขั้นสุดท้ายด้วยเนาะ อันนี้เยอะไปค่ะ1 step เยอะมากนะคะ อาจจะต้องตัดออกแล้วแหละ อายุ 39 นะคะ 39 ผิวมันยังมันได้อยู่ไหม ปกติถ้าเทียบตามอายุเนาะ39 จะน้ำมันลดลงจากตอนเป็นวัยรุ่นนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเรื่องมันเกิดจากหลายสาเหตุ 1 มันจากผลิตภัณฑ์ที่ใช้ไปกระตุ้นให้เกราะป้องกันผิวไม่ค่อยแข็งแรง ผิวแห้งตอนที่ใช้เพราะนั้นมันจะทำให้ดูน้ำมันจะผลิตน้ำมันมากขึ้น อาจจะเป็นตัวล้างก็ได้นะคะ หรือตัวที่ทาลงไปก็ได้ และตัวขัดหน้านะคะ การขัดหน้านวดหน้า การขัดหน้าดีกว่า การขัดหน้ามีไหมขัดหน้า การขัดหน้าเป็นการรบกวนผิวที่ทำให้คนหน้าธรรมดากลายเป็นคนหน้ามันได้นะคะ ส่วนการมาสก์หน้าเนี่ยมันจะมีมาสก์หลายประเภทมากนะคะ ถ้าพูดลอยๆอย่างเงี้ยเราไม่แน่ใจว่าเป็นมาสก์ก่อนนอนหรือเปล่า ถ้ามาสก์ก่อนนอนจะเป็นมาสก์ครีมกับมาสก์ชีทแล้วก็เป็นมาสก์ครีมมาสก์จะเป็นตัว sleeping mask นะคะ ที่เป็นเหมือน night cream ที่ทาแล้วก็มีความเข้มข้นสูงนิดนึงเนาะ ปกติถ้าหน้ามันๆเนี่ยใช้ตัวนั้นบ่อยๆไม่ค่อยได้ มันก็จะมันเยอะไปนะคะ ถ้าใช้มาสก์ชีสต้องมีความระมัดระวังเรื่องของ เขาเติมน้ำแล้วก็เพิ่มความกระจ่างใสเนาะ มันจะมีปัญหาเรื่อง คุณภาพของมาสก์ชีตเนี่ยวัดไม่ได้เพราะว่าตอนนี้มันเยอะไปมันขายเยอะมากๆเลยนะคะวัดไม่ได้แล้วก็ถ้าใช้เกินเวลาเนี่ยจากเติมน้ำจะกลายเป็นดูดน้ำพอดูดน้ำก็จะวนกลับไปที่ผิวมันเพราะว่าผิวมันเกิดจากผิวขาดน้ำได้นะคะบำรุง 1-2 ตัวน้อยไปนะคะตามอายุน้อยไปนิดนึงแล้วก็ทา oil หลังบำรุงทา oil หลังบำรุงเนี่ยเราพูดไปเมื่อเช้าว่าการทา oil เป็นสูตรหนึ่งของการบำรุงผิวนะคะเป็นมอยเจอไรเซอร์ไม่ได้บำรุงเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่ออกฤทธิ์ในการ emollient ก็คือทำให้มันลอกออกลอกออกแปลว่ามีขุยนะคะพวกที่มีขุยเนี่ยมันทำให้ขุยนิ่มแล้วก็ลอกออกเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราทาเพื่อปกปิดอีกชั้นหนึ่งเนี่ยไม่ให้หน้ามันแห้งคือไม่ให้น้ำมันระเหยออกเนี่ยมันอาจจะใช้ได้ในฤดูหนาวนะคะหรือว่าใช้ได้กรณีที่มันลอกชั่วคราวแต่ถ้าใช้เป็นประจำไม่ค่อยแนะนำนะคะเพราะว่าหนึ่งมัน ตัว oil เองมันมีหลายชนิดถ้าเราคิดว่า oil ที่เราใช้อยู่เนี่ยเป็น baby oil มันน่าจะปลอดภัยแล้วอะไรเงี้ยตัว baby oil จริงๆมันก็ไม่ได้เอาไว้เพื่อจะทาหน้าทุกวันนะคะมันเป็นตัวปิโตรเลียมเจลลี่ตัวหนึ่งเนาะก็ ในความเป็นจริงไม่จำเป็นต้องใช้พยายามลดดีกว่ามาหาสาเหตุนะคะแล้วก็ใช้เท่าที่จำเป็นดีกว่าเนาะเคสนี้นะคะเรามาดูเรื่องผิวมันกับลอกบางครั้งวันอันเนี้ย เขาเรียกอะไรนะขัดแย้งกันอยู่เนาะแสดงว่าผิวมันเนี่ยนะคะมีลอกมันน่าจะลอกจากตัวไหนนะคะลอกตำแหน่งไหนถ้าสมมุติว่าลอกตรงที่ทายาฝ้าบำรุงเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าบำรุงของเขาคือเขาเป็นฝ้ากระหรือว่าเป็นครีมที่ทำให้หน้ากระจ่างใสขึ้นสมมุติว่าไปลอกตรงที่มีส่วนทำให้หน้ากระจ่างใสขึ้นเนี่ยแสดงว่าตัวนั้นเนี่ยเขามีฤทธิ์ผลัดเซลล์เยอะเกินไปนะคะต้องลดลงลดลงหมายถึงห่างออกไปเนาะห่างออกไป อาจจะใช้เป็นวันเว้นวันนะคะหรือใช้ตัวอื่นแทรกเข้าไปเช่นใช้ตัวสกินแคร์ที่มันดึงน้ำเข้าผิวเยอะๆเนี่ยเป็นตัวไฮยาก่อนแล้วค่อยใช้ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวนะคืออ๋อ นึกออกละ เขาเคยใช้ครีมกระแสมาก่อนนะคะคำว่าครีมกระแสเนี่ยเป็นคำที่น่าจะรู้จักกันดีเนาะครีมกระแสคือมันจะมาพักเป็นพักๆแล้วก็เวลามาเนี่ยคนจะรีวิวเยอะมากๆเลยแล้วก็จะมีคนใช้เยอะแล้วก็หายไปเนาะหายไปเนี่ยก็หายไปด้วยหลายสาเหตุนะคะส่วนหนึ่งอาจจะไม่ได้ผลส่วนหนึ่งอาจจะมี side effect หรือหายไปเพราะอะไรก็ไม่รู้แหละแต่อันนั้นนะเขาเรียกครีมกระแสนะคะครีมกระแสเนี่ยเนื่องจากต้องการให้เห็นผลเร็วเนี่ยครีมกระแสมักจะค่อนข้างแรงนะคะและบางคนทิ้ง side effect ไว้พอสมควรในเรื่องของการลอก มีหลายเคสที่ใช้ครีมกระแสแล้วเป็นผดพอรักษาผดหายแล้วจะลอกคือลอกอยู่แบบนั้นละสักพักเลยเป็นปีเลยก็มีนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะเกิดจากนั้นก็ได้เนาะสิ่งที่จะต้องเอาออกนะคะสบู่ใยไหมนี่น่าจะต้องเอาออกนะคะเพราะว่าสบู่ใยไหมเนี่ยถ้าเข้าใจไม่ผิดเป็นก้อนนะคะ เป็นก้อน อะไรก็ตามที่มันเป็นก้อนเนี่ยส่วนที่ทำให้มันกลายเป็นก้อนเนี่ยมักจะเป็นตัวโซดาไฟเป็นตัวด่างนะคะและด่างที่ใช้เยอะๆเนี่ยจะเป็นตัวโซดาไฟเพราะฉะนั้นโซดาไฟจะมีฤทธิ์ระคายเคืองอยู่แล้ว สามารถทำให้คนหน้าปกติเนี่ยระคายเคืองถึงขั้นกลายเป็นผิวมันได้นะคะ แล้วก็ถ้ากันแดดประจำดีมากไปเพิ่มให้ได้2ข้อนิ้วมือนะคะมาสก์หน้า4ครั้งต่ออาทิตย์ ในคนที่ผิวมันแล้วลอกเนี่ยเวลามาสก์หน้าจะงงๆนิดนึงนะคะ เคสแบบนี้ถ้าจะมาร์กเป็นก่อนล้างหน้าเป็นกลุ่มโคลนดีกว่านะคะไปซ่อมให้จบๆไปเลยว่าตกลงมันมันจากอะไร แล้วก็ถ้ามันมีขุยก็ทำให้ผิวเรียบลื่นขึ้น เป็นการเตรียมผิวให้พร้อมสำหรับการบำรุงอย่างนั้นดีกว่านะคะ แล้วก็ระหว่างเดี๋ยวนะ บำรุงอ่ะต้องเพิ่มสัก2ตัวนะน่าจะน้อยไปนะคะน่าจะน้อยไปเพราะว่ามีตั้งแต่ สีผิวไม่สม่ำเสมอนะคะรอยดำข้างแก้มฝ้ากระจางๆเนาะ2ตัวมันน่าจะเพิ่ม eye cream ด้วยนะคะประมาณ3ตัว หรือ1ใน2ตัวเนี่ยจะต้องมีไฮยาปนแน่ๆเลยไฮยาข้นๆนะคะและอีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นตัวที่ไปปรับพวกเม็ดสีด้วยนะคะถ้าสามารถปรับได้ทั้งเม็ดสีแล้วก็สามารถไป อายุ 39 อ่ะถ้าไปยุ่งกับตัวคอลลาเจนอิลาสตินด้วยยิ่งดีนะคะไปเสริมตัวที่เป็นสารตั้งต้นให้คอลลาเจนอิลาสตินด้วยยิ่งดีนะคะส่วนระหว่างวันใช้สเปรย์น้ำแร่แล้วทิชชู่ซับเนี่ยอันนี้ตัดทิ้งได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะแก้เรื่องมันละนะคะเราจะแก้เรื่องผิวมันแล้ว แล้วก็การใช้สเปรย์น้ำแร่เนี่ยจริงๆมันไปเพิ่มขั้นตอนนะคะเพิ่มขั้นตอนถามว่าถ้าไม่ใช่น้ำแร่ล่ะน้ำเปล่าก็ได้ค่ะน้ำเปล่าก็ได้ล้างน้ำเปล่าเบาๆได้นะคะล้างน้ำเปล่าเบาๆซับเบาๆอย่างนั้นดีกว่านะคะเบาๆดีกว่า แล้วก็ถ้าต้องออกแดด ก็ทากันแดดซ้ำไปลดขั้นตอนการแต่งหน้าดีกว่านะคะคนหน้ามันเราใช้ทิชชู่ซับอะไรพวกนี้ใช้น้ำลงน้ำแร่มันเป็นแค่ความเชื่อนะเวลาที่เราใส่น้ำลงไปเนี่ยมันเหมือนกับว่าหน้าเราสดชื่นขึ้นแต่ว่าถ้ามันไม่มีสารที่จะไปดูดเข้าไปเอาน้ำตัวนั้นเข้าไปจริงๆไม่มีตัวไฮยาจริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรมันเหมือนไปซับมันเหมือนไปทำให้หน้าสดชื่นแล้วเอาน้ำมันออกมากกว่าและน้ำมันพวกนั้นก็มาจากตัวแต่งหน้าด้วยนะคะทิชชู่เนี่ยก็ พูดยากทิชชู่บางอันก็ไม่ค่อยสะอาด นะอันนี้คือมันเสียเวลามากกว่า อย่างนั้นเนาะไปปรับที่ตัวแต่งหน้าว่ามันมีตัวแต่งหน้าที่มันหนาไปไหมเยอะไปไหมแล้วก็ผิวที่มันจริงๆเนี่ยเป็นอย่างไรตัว oil เนี่ยตกลงทาตอนเช้าด้วยไหมอย่างนั้นดีกว่านะคะ step มันจะได้สั้นลงแล้วก็ใช้ชีวิตเป็นปกติมากขึ้นเนาะเคสนี้ถามว่าสมมุติว่าจะซื้อ box set เปลี่ยนผิวไปเลยนะคะภายในสิ้นปีนี้เนาะ1 เดือนภายในสิ้นปีนี้ขอปรับเรื่องผิวมันนะคะให้ผิวมันลดลงเรื่องลอกเนี่ยเนาะให้ลอกไม่ลอกเลยหรือว่าลอกน้อยที่สุดนะคะน้อยกว่าเดิมนะถ้าเคยลอกสัก อาทิตย์ละ2 วันให้เหลือสัก2 อาทิตย์ลอกทีหนึ่งอ่ะต้องลดเวลาลงสีผิวไม่สม่ำเสมอขอความกระจ่างใสขึ้นนะคะดูสดใสขึ้นรอยสิวรอยดำสิวข้างแก้มเนี่ยจางลงได้ถ้าไม่ขึ้นสิวใหม่นะคะส่วนสิวใหม่ต้องวัดก่อนว่ามีกี่เม็ดแล้วก็เวลาที่มันสุกเนี่ยมันสุกแบบ บาดเจ็บมากน้อยขนาดไหนเป็นลดบาดเจ็บของก่อนที่มันจะดำนะคะอันนี้ได้เดี๋ยวเรามีผลิตภัณฑ์ให้มีฝ้ากระจางๆเอาให้หายกริบไม่ได้นะคะฝ้ากระเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามอายุนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคงสภาพว่าการจางๆเนี่ยให้จางกว่าเดิมนิดนึงหรือว่าเวลาทาแป้งเราไม่เห็นหรือว่าให้มาเฉพาะตอนช่วงจะมีประจำเดือนอย่างนั้นนะคะใช้ครีมกันแสดเมื่อก่อนนี่แก้ไม่ได้ละเนาะ เซตนี้แนะนำตัวไหนนะคะคงต้องไปแนะนำ 2,450 ตัวพื้นฐานก่อนนะคะเพราะว่าเขาต้องการโคลนค่ะต้องการโคลนแค่นี้ต้องการโคลนเอาไปแทนมาสก์ที่เขาใช้4ครั้งต่ออาทิตย์นะคะตัวนี้ใช้เป็น cleansing ก็ได้ค่ะเอามาล้างหน้าเสร็จแล้วก็ทำให้มันพอมาเติมน้ำให้มันเป็น cleansing ลูบหน้าเบาๆนะคะนวดเบาๆเนี่ยมันก็จะแทน2 step ก็คือ1ขัดหน้าจะได้ไม่ต้องขัดหน้านะคะมัน scrub ไปแล้วแล้วก็ไปแทนการมาสก์หน้าด้วยซื้อไปครั้งแรกใช้ติดกันเลย5วันนะคะหลังจากนั้นเหลือแค่อาทิตย์ละ 1-2 วันพอค่ะถ้าไม่ใช้เป็น deep cleansing อยากจะใช้เป็นมาสก์จริงๆเลยเนี่ยก็สามารถที่จะล้างหน้าให้สะอาดแล้วก็มาสก์ทิ้งไว้เลยค่ะ15 นาทีแล้วก็ล้างออกพอมันเริ่มแห้งแล้วก็ scrub เบาๆแล้วล้างออก 1-2 ครั้งต่ออาทิตย์นะคะก็ไปลดขั้นตอนของการใช้มาสก์หน้าทุกวันรวมถึงลดขั้นตอนของการขัดหน้าด้วยอันนี้ดีเนาะแล้วก็เป็น box set ที่ นานๆเราจะเอากลุ่มที่เป็นทรีทเมนต์มานะคะเป็นทรีทเมนต์อยู่ที่อยู่ในร้านด้วยและ พอเรา scrub เสร็จใช่ไหมคะเราล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยเราก็มาเพิ่มที่ตัวนี้ มาเพิ่มที่ตัวนี้ เกราะป้องกันผิวตอนเช้านะคะตอนเช้าตามด้วยตัวนี้นะคะเตรียมผิวเคสนี้เวลาเตรียมผิวเนี่ยจะลดความมันได้เพราะว่าตัวแลคติกเองเนี่ยมีส่วนในการกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวแล้วก็ควบคุมสมดุลของน้ำมันด้วยนะคะมี zinc gluconate ที่ไปซ่อมเซลล์ให้รวมถึงไปลดรอยดำสิวให้ด้วยนะคะเพราะว่าสิวเนี่ยถ้าเกิดว่ามันอักเสบมากเนี่ยมันหมายถึงว่า มันซ่อมช้ามันก็จะดำเนาะสมมุติว่ามีสิวกำลังจะอักเสบพวกนี้ก็จะทำให้ยุบเร็วขึ้นนะมีวิตามินเซลมี niacinamide เพิ่มความกระจ่างใสด้วยนะอันนี้เป็นการเตรียมผิวที่เติมบำรุงให้แล้วและเรายังสามารถใช้ตัวนี้นะคะลบรอยดำเนี่ยทาตรงรอยดำสิวและ ฝ้ากระจางๆได้เลยค่ะแล้วก็ค่อยต่อด้วยวิตามินซีอย่างนี้นะคะทั่วหน้ารอบดวงตาได้เลยเนาะไปเพิ่มตรงฝ้ากระก็ได้ค่ะเริ่มที่ฝ้ากระก่อนแล้วก็ไล่ลงมาแล้วก็ต่อด้วยตัวกันแดดครบทุกขั้นตอนมือยังถือไม่หมดเลยเนี่ย <laughs> เต็มมือมากเลยเนี่ย6ชิ้นเนี่ยทั้งหมด 2,450 บาทเท่ากับซื้อครีมกระปุกเดียวค่ะเนาะเท่ากับซื้อผลิตภัณฑ์บางชิ้นชิ้นเดียวเองนะแล้วก็ความยุ่งยากแบบนี้จะยุ่งยากขนาดไหน ขนาดนี้ไม่เรียกว่ายุ่งยากนะคะถ้าต้องการผลลัพธ์ต้องบอกอย่างนี้ แม้กระทั่งลูกค้าที่มาร้านเองเนี่ยเวลาเราทำทรีทเมนต์ให้เนาะเจอครั้งแรกเราทำทรีทเมนต์ตัวนี้อยู่แล้วนะคะแล้วก็เราให้ซื้อกลับไปบ้านอยู่แล้วเวลาที่ ใช้เรามาทำหน้าเราจะได้เปลี่ยนไปทำตัวอื่นที่เขาไม่มีและทุกคนที่มาซื้อกันแดดอยู่แล้วค่ะถ้าทรีทเมนต์หรือว่า skincare routine ไม่มีกันแดดไม่มีผลนะคะซื้อไปเสียเปล่าทุกเคสที่มาเราแนะนำตัวล้างหน้าอยู่แล้วถ้าผลิตภัณฑ์นั้นเนี่ยรุนแรงเกินไปนะคะหรือว่าเป็นผิวมันที่ไม่น่าจะมันเนี่ยการใช้ตัวนี้แก้ปัญหาเนี่ยถือว่าถูกที่สุดนะคะแล้วก็ระยะยาวสร้างความประทับใจได้ในราคาที่น่ารักน่ารักเลยและตัวเตรียมผิวนะคะจะเป็นการสร้างประสบการณ์ใหม่สำหรับคนที่อุ้ยไม่เอาไม่เอายุ่งยากเพราะว่ามันเติมบำรุงให้ด้วยนะคะไม่ว่ายังไงก็ตามถ้าเราซื้อบำรุงที่มันซึมเข้าไม่ได้มันก็ไม่ออกฤทธิ์หรือหน้าเรานี่แหละไม่พร้อมให้เขาซึมนะคะตรงนี้ขาดน้ำตรงนี้มันยังไงมันก็ไม่ได้ผลหรือได้ผลเนี่ยคือตรงนี้ขาวตรงนี้ดำหน้าสีไม่เท่ากันจะไม่มีวันหายนะคะดังนั้นตัวนี้เป็นตัวที่แนะนำทุกครั้งที่ลูกค้าเข้ามาในร้านอยู่แล้วส่วนวิตซีกับลบรอยดำเนี่ยแล้วแต่ลูกค้าลูกค้าบอกว่าอยากให้เร็วขึ้นนิดนึงอายุ39แล้วยังไม่มี eye cream ยังไม่มีตัวที่เคลมเรื่องคอลลาเจนอิลาสตินอะไรตัวนี้สำคัญนะคะแต่ผลข้างเคียงเขาเนี่ยคือเขาได้เรื่องขาวคนส่วนใหญ่มาเรื่องขาวก็จะส่วนใหญ่ซื้อตัวนี้ตัวนี้ซื้อหรือไม่ซื้ออยู่ที่รอยดำเขาว่าเขาเรียกจะเอาให้มันหายเร็วมากน้อยขนาดไหนบางทีมันแดงอยู่ตรงนี้มันก็ต้องเร็วนะคะหรือว่าฝ้ากระเนี่ยมันเป็นระยะแรกตัวนี้เพิ่มเข้าไปเนี่ยมันจะได้จบมันจะได้ไม่ต้องเลือนหลังนะคะแล้วก็แต่งหน้าได้อย่างมั่นใจเป็นลดขั้นตอนแต่งหน้าด้วยนะคะคนที่มีสิวตรงนี้ทาสิวได้ด้วยนะคะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะเคสเนี้ยเขาพูดเรื่องรอยดำข้างแก้มใช่ไหมคะเรายังไม่ได้ดูจริงๆว่า ถัดจากรอยดำแล้วเนี่ยมีสิวที่กำลังจะขึ้นไหมเนาะมีสิวที่กำลังจะขึ้นไหมถ้ามีสิวที่กำลังจะขึ้นเนี่ยเวลาเราใช้พวกนี้เป็นทรีทเมนต์นะคะหลังจาก5วันไปแล้วเนี่ยใช้แค่อาทิตย์ละ 1-2 ครั้งเนี่ยสิวที่มันกำลังจะขึ้นมันยุบไปเลยและที่ขึ้นแล้วนะคะมันจะเซ็ตตัวทำให้การเกิดรอยดำน้อยลงค่ะเนาะครบเลยนะคะอยู่ในเคสของคุณครูนะคะวันนี้ด้วยอาชีพคุณครูจริงๆแล้วเนี่ยยังมีการโดนแสงค่อนข้างเยอะด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ากันแดดเนี่ยต้องเลือกกันแดดที่มันไม่เหนอะหนะแล้วก็ทาได้2ข้อนิ้วมือรวมถึงลดการอักเสบด้วยนะคะ ครบหมดทุกอย่างนะคะให้เร็วนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะรู้สึกดีมากๆเลยอ่ะตั้งแต่เริ่มไลฟ์เลยมีคนเข้ามาทักทายมีคนมาถามนะคะขอบพระคุณมากๆแล้วก็หวังว่านะคะเราจะเจอกันนะคะอยากเจอทุกคนนะแล้วก็เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ